สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้อากาศร้อนมากเลย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ได้ออกไปไหนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะสำหรับข่าวแรกในบ่ายวันนี้ เราจะมาดูข่าวของดาราหนุ่มไม่สนดราม่าลุยขายขนมปังและน้ำผลไม้ หาเงินเพื่อเลี้ยงลูกสู้เพื่อลูกไม่สนดราม่าตกอับ นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่แอม พีรวัศที่อยู่ในวงการมานานกว่า 22 ปี เผยชีวิตหลังเผชิญผลกระทบจากวิกฤตในแวดวงบันเทิง ทั้งงานละคร เรื่องถ่ายทำและไม่มีคิวออกอากาศทำให้ต้องหันมาทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงครอบครัว แอมลุยเปิดบูธขายขนมปังถั่วขาวและน้ำผลไม้สกัดเย็นที่เซ็นทรัลพระราม 9 โดยเจ้าตัวยืนยันไม่เคยรู้สึกอายที่ต้องลุกขึ้นมาทำกิน โดยเจ้าตัวเผยว่าผมไม่เคยรู้สึกอายที่ต้องทำมาหากินไม่สนใจว่าใครจะมองว่ายังไง เพราะคนที่น่าอายคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย แต่หวังจะได้ทุกอย่าง นอกจากหารายได้เขายังใช้โอกาสนี้สอนลูกชายในวัย 7 ขวบน้องเทรนให้รู้จักคุณค่าของเงินโดยให้มาช่วยขายของในช่วงปิดเทอมอีกด้วย พร้อมสอนว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทพ่อแม่ต้องเหนื่อยขนาดไหนสำหรับประวัติคร่าวๆของแอมเข้าสู่วงการจากเวที Dutchy Boy and Girl ปี 2003 และเริ่มเป็นที่รู้จักจากละครน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ก่อนที่จะมีผลงานมาอย่างต่อเนื่องทั้งละคร ภาพยนตร์และพิธีกรจนกลายเป็นนักแสดงสังกัดของช่อง7สี HD และปีนี้แฟนๆ จะได้เห็นเขากลับมาอีกครั้งกับ 3 บทบาท ในละครใหม่ รักร้ายสายลับรับบทเป็นสรุตเมืองแก้ว รับบทเป็นปลัดสันติ และพรหมพยศรับบทเป็นปลัดขจรค่ะ ค่ะเรียกว่ามีผลงานเข้ามาอย่างรัวๆเลยนะคะสำหรับแอม พีรวัศแฟนๆ อย่าลืมติดตามผลงานของเขากันนะคะ และตอนที่ว่างจากละครนี่เองนะคะ แอมก็ได้เปิดบูธขายขนมปังถั่วขาวและน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่ไม่อายทำกินไม่มีเงินน้อย แบบนี้ต้องยกให้เป็นดาราต้นแบบ แม้ขยันแบบนี้อย่าลืมติดตามผลงานของเขาและอุดหนุนน้ำผลไม้สกัดเย็นของเขากันนะคะ ตอนนี้เราไปชมภาพการทำงานของเขากันเลยค่ะ